ร้านอิซากายะโชห่วย เก๊กฮวยบูดหยอดเหรียญ อยากดื่มอะไรบริการตัวเอง ของกินเล่นอยู่ในตู้ไปหยิบเองได้ตามใจ นี่มันร้านอะไรกันวะเนี่ย どうもどうも สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อกิ๊กจากช่องกินอยู่ดีนะคะ กินที่ญี่ปุ่นมาตั้งหลายร้าน แต่เพิ่งเคยเห็นร้านแบบนี้ เครื่องดื่มไม่ต้องสั่งพนักงาน การสั่งเครื่องดื่มของที่ร้านนี้ แก้วกับน้ำแข็งอยู่ในตู้หยิบเองได้เลย จากนั้นหยอดเหรียญที่ตู้กด อยากดื่มอะไรหยอดเหรียญที่ตู้นั้น จากนั้นเก๊กฮวยบูดจะไหลออกมา ส่วนผสมอะไรไปหยิบที่ตู้ได้เลย มีราคาติดไว้ทุกอย่าง อารมณ์ขายในร้านโชห่วย ของกินเล่นก็หยิบจากตู้ได้ ทุกอย่างราคาหลักสิบ แถมของกินยังมีเยอะมาก มีทั้งปิ้งย่าง เนื้อตุ๋น แล้วลองกินปิ้งย่างบอกเลย
อร่อยมาก
นี่ไม่ใช่กับข้าวนะ แต่เรียกว่ากับแกล้ม บอกเลยอร่อยทุกเมนู แถมราคาโคตรถูก เรากินไปเยอะมาก เมนูก็อ่านง่ายมาก แต่เฉพาะคนญี่ปุ่นนะ คนไทยจะอ่านยังไงวะ รูปก็ไม่มี ก็สั่งตามคนข้างๆไปเลยสิจ๊ะ อีกหนึ่งเทคนิคที่เราใช้ทำบ่อย และได้ของอร่อยแน่นอน ส่วนน้ำแข็งฟรีตักเพิ่มได้ตามใจ อยากได้อะไรไปหยิบเองได้เลย บอกเลยโคตรสนุก และบรรยากาศในร้านโคตรดีเหมือนอยู่โชห่วย ร้านหาง่ายอยู่ใกล้สถานีนาโกย่า ร้านนี้มีชื่อว่าโมซึยากิเอ็นนิชิ อยากให้ไปลองแล้วจะติดใจ แต่ร้านดีๆในญี่ปุ่นยังมีอีกมากมาย ฝากทุกคนติดตามช่องกินอยู่ดีด้วยนะคะ